สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่อง Ton Crypto ด้วยนะฮะกลับมาพบกันวันที่ 5 ธันวาคมนะฮะปีพ.ศ. 2566 นะครับวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับวันคล้ายวันประสูติในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านได้สวรรคตไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงแนวโน้ม Bitcoin นะครับหลังจากนี้นะครับนะฮะจะเป็นไปในทิศทางไหน แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อนะครับวิธีคิดในเรื่องของการลงทุนนะครับนะผมเองก็ไม่ได้พูดนานแล้วนะครับนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่า Bitcoin เป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับผมกล้าพูดคำนี้เลยนะครับนะแล้วก็อาจจะมีการย่อบ้างเล็กน้อยนะครับทุกครั้งที่เกิดการชนแนวต้านนะครับจะมีต้านย่อยต้านใหญ่นะครับนะใครที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องแนวรับแนวต้านก็อยากให้ไปศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนะฮะถ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับอย่างอื่นก็ไม่ต้องไปศึกษาเลย นะครับหรือคุณจะเข้ามาตามเพื่อนๆนะครับลงทุนตามคนอื่นนะครับนะยังไงผมก็อยากให้ลงทุนด้วยความรู้ของตัวเอง นะครับคลิปที่ผมทำมาให้เนี่ยในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์วิธีการเทคนิคต่างๆนะครับก็ลองศึกษากันนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองดูคลิปซ้ำๆนะครับอาจจะเกิดความรู้แล้วก็ สามารถนำไปใช้ นะครับในเรื่องของการเทรดการลงทุนได้ดีขึ้นนะครับลองไปฝึกฝนกันดูนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดอยู่2เรื่องแรกคือในเรื่องของแนวโน้ม Bitcoin แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องแนวคิดในเรื่องของการลงทุนนะครับนะแล้วก็ความเชื่อนะครับที่เราอดทนรอคอยจนตลาดมันเป็นขาขึ้นมาถึงทุกวันนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามดูคลิปนี้ให้จบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเข้ามาด้วยนะฮะ ในขณะที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับราคา Bitcoin นะครับนะฮะคิดเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณ 1,464,000 บาทนะครับนะฮะ แล้วก็ราคาทองคำนะฮะ อยู่ที่ 34,100 นะครับราคารับซื้อแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 34,200 บาท นะครับก็ต้องบอกว่า2สินทรัพย์นี้นะครับเป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอดนะครับทิศทางก็ค่อนข้างที่จะไปทางเดียวกันนะครับแต่เมื่อคืนนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับมีการโดนทุบนะครับแล้วก็โดนเทขายร่วงแรงมากนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเองก็ไม่ได้ติดตามนะครับ เมื่อคืนนะครับทองคำนะครับโดนเทขายนะครับนะฮะ จากราคานิวไฮล่าสุดประมาณ 2,150 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะฮะบวกลบนิดหน่อยนะฮะ ลงมาเหลือเพียง 2,020 ดอลลาร์ต่อออนซ์เท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับเล็กน้อย นะครับเมื่อคืนผมก็เลยได้มีการแจ้งเตือนส่งสัญญาณเข้าไปในกลุ่ม LINE ในเพจ Facebook แล้วก็ในชุมชน YouTube นะฮะว่าให้ระวังกัน เพราะว่า ทองคำโดนเทนะครับผมก็กลัวที่ BTC เนี่ยจะโดนเทตามปรากฏว่า Bitcoin นะครับหรือว่า BTC เนี่ยลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ลงตามทองคำเลยแต่อย่างใดนะครับนะเป็นการย่อลงในขณะที่ติดแนวต้านเท่านั้นก็ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่ก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะครับเพราะว่าในวันที่ 12-13 ธันวาคมนี้ จะมีการประชุมเฟดครั้งสุดท้ายนะครับของปี 2566 นะครับไม่มีความแน่นอนนะครับว่า Bitcoin นะครับจะขึ้นนะครับผ่านแนวต้านใหญ่ได้เพราะว่าตอนนี้มันใกล้แนวต้านใหญ่มากๆนะครับ แนวต้านใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 42,600 ถึง 42,800 ดอลลาร์นะครับซึ่งจะอยู่ในบริเวณ supply zone เลยนะครับนะฮะมันจะร่วงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะฮะ และอาจจะเป็นการปรับตัวขึ้นครั้งสุดท้ายของ dollar index ก็ได้นะครับนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันนะครับนะฮะตอนนี้ก็ มีความเสี่ยงสูงมากนะครับนะที่บิตคอยจะย่ออีกครั้งนะครับนะฮะถ้ามองเป็น wave นะครับสำหรับคนนับคลื่น Elliott Wave นะฮะ ขึ้นมาที่ 1 ลง 2 ตอนนี้มันอยู่ใน wave ที่ 3 อาจจะย่อ wave ที่4นะครับแล้วก็ขึ้น wave ที่ 5 ก็ต้องรอดูอีกทีปีหน้าเลย นะครับ wave ที่ 4 ที่มันจะย่อตัวลงเนี่ย ผมคาดการเบื้องต้นนะฮะไม่ 100% ประมาณ 38,000 กลางๆถึง 39,000 ในกรณีลงแรงนะฮะซึ่งมันก็อาจจะลงมาแถวนั้นก็ได้นะครับและตอนนี้มันก็ใกล้แนวต้านใหญ่มากๆนะครับซึ่งเป็น supply zone นะครับต้องระมัดระวังกัน นะครับสำหรับราคาบิตคอยน์นะครับใครที่จะ เล่นนะครับ buy หรือว่าเล่น long นะตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับถ้าทำกำไรระยะสั้นใน time frame เล็กก็พอทำได้บ้าง แต่ถ้าจะรอเก็บผมมองว่าอาจจะต้องรอย่อหรือว่าผ่านการประชุมเฟดในวันที่ 2-3 นี้ไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ราคาดอลลาร์ก็เกิดการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับนะหลังจากเป็นขาลงมาอย่างยาวนาน แล้วก็ตอนนี้ลงมาติดแนวรับใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็มีการยก low ด้วยนะฮะเนี่ย เสี่ยงสูงมากที่ดอลลาร์จะปรับตัวขึ้นนะครับนะฮะ ใน time frame เดือนแล้วก็รายสัปดาห์นะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะเพื่อนๆตอนนี้ดอลลาร์เกิดการ rebound เล็กน้อยใน time frame เล็ก เห็นไหมฮะ ใน time frame รายวันนะครับขึ้นติดต่อกันมา 5 วันแล้วนะครับแล้วก็ RSI นะครับโมเมนตัมลงมาต่ำมากแล้วก็พร้อมกับตัวนะครับ MACD เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนะครับผมจะพูดสรุปให้ฟังโดยรวมเลยตอนนี้นะครับทองคำนะครับก็อาจจะย่อตาม Bitcoin นะครับแต่ Bitcoin เนี่ยก็จะต้องย่อเช่นเดียวกันนะครับส่วนดอลลาร์จะปรับตัวขึ้นก่อนที่จะถึงวันประชุมเฟดเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าจะขึ้นแรงแค่ไหนก็ต้องรอดูกันไปนะครับแต่ถ้าใครจะเก็บ Bitcoin ณตอนนี้นะฮะผมมองว่าอาจจะต้องรอหลังการประชุมเฟดก็คือ 12-13 ธันวาคมนี้ นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีแนวรับย่อยหลายรับเลยนะครับสำหรับราคา Bitcoin นะฮะ รับย่อยที่1นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ขอไปครับ 41,100 ถึง 41,300 รับย่อยที่2นะครับอยู่ที่ประมาณ 40,300 นะครับอันนี้เป็นรับย่อยใน time frame 4 ชั่วโมงถึง1 day นะฮะแต่ถ้าเป็นรายสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมก็มองนะครับ ตามที่บอกเมื่อกี้เลย มีโอกาสสูงมากที่จะลงมาถึง 38,000 กลางๆถึง 39,000 นะครับในกรณีลงแรงลงมา wave ที่ 4 แล้วก็ขึ้น wave 5นะครับฉะนั้นเนี่ยในเดือนธันวาคมอาจจะเป็นเดือนที่ Bitcoin ไม่ได้ขึ้นแรงมากนักนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ sideway แล้วก็จะขึ้นอีกทีในปีหน้าอันนี้ผมวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับก็ไม่ 100% นะครับลองไปพิจารณากันดู นะครับประมาณนี้สำหรับราคา Bitcoin นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของหลักคิดแล้วก็วิธีการลงทุนเนี่ยตั้งแต่เราลงทุนกันมานะครับนะฮะ คือ2ปีเต็มๆนะที่ Bitcoin มันเป็นขาลง นะครับ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับที่ฟังคลิปผมอยู่นะฮะ บางคนอาจจะออกจากวงการไปแล้วเพราะตอนนี้มันมี นักเรียนรุ่นเก่าผมเนี่ยที่ผมสอนเมื่อประมาณเกือบ2ปีก่อน หลายคนออกจากวงการไปแล้วนะฮะแล้วก็จะอยู่กลับเข้ามานะครับบอกผมหายไปนานเลยนะครับผมไม่ได้ติดตามเลยนะครับไม่ได้ดูการวิเคราะห์ไม่ได้ดูข่าวสารไม่ได้ตามอะไรเลย เริ่มกลับเข้ามา เพราะอะไรครับเพราะเห็นตลาดมันเป็นขาขึ้น บางคนก็ขาดความเชื่อมั่นไปแล้วนะครับถอดถอยไปแล้วนะครับบางคนก็เลิกลงทุนไปแล้ว บางคนก็ กลับเข้ามา แต่ในระหว่าง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเจอคำพูดหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะผ่านช่อง YouTube ในเพจ Facebook หรือ เพื่อนๆรอบข้างผมเนี่ยนะครับที่เขารู้ว่าผมมาเป็นคนลงทุนใน Bitcoin นะครับก็จะมีคำพูดแบบ เหน็บแนมแขวะบ้างแบบ เฮ้ยยังกล้าลงทุนอีกเหรอนะครับมันลงแล้วนะฮะ เนี่ยเห็นเขาพูดกันเนี่ยมีคนขาดทุนยับเยินนู่นนั่น คือคนที่เขาไม่ได้ศึกษาคนที่เขาไม่ได้อยู่ในตลาดจริงๆเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดตามที่แบบได้ยินมาอะไรเงี้ยครับ ผมก็ยิ้มนะครับทำได้แค่ยิ้มเขาบอกว่าเปลี่ยนไปลงทุนอย่างอื่นเถอะนะครับเนี่ยทองคำเนี่ยน่าเก็บกว่าซื้อทองคำคือจริงๆมันก็ลงทุนได้ทั้งทองคำแล้วก็บิตคอยน์แหละ แต่ตอนที่มันเป็นสภาวะตลาดขาลงเนี่ยนะครับเขาก็ไม่เข้าใจเนาะว่ามันลงมันก็มีโอกาสขึ้นผมก็เชื่อมั่นผมก็ทำคลิปมาโดยตลอดก็มี ในช่อง YouTube ก็โดนนะครับมีการแขวะนะครับคอมเมนต์พูดว่าผม มึงวิเคราะห์ผิดมึงวิเคราะห์นู่นนี่นั่นมันจะขึ้นได้ยังไงมันลงขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ลงเรื่อยๆเหลือ 1,000 ดอลลาร์บ้าง 2,000 ดอลลาร์บ้างนะสำหรับ Bitcoin นะ ผมก็ทนสู้นะครับวิเคราะห์นะครับตามที่ผมเข้าใจนะฮะใน time frame เล็กผมก็วิเคราะห์ให้เล่นใน time frame เล็กเนาะ แต่ระยะยาวก่อนที่มันจะเป็นขาขึ้นผมก็วิเคราะห์มาโดยตลอดว่ามันมีโอกาสขึ้นนะ แต่จนวันนี้นะครับ มันขึ้นมาเกินครึ่งทางของ all time high แล้วนะฮะไม่ต้องพูดมากนะครับ ราคา new high ล่าสุดอยู่ที่ 69,000 ดอลลาร์ ตอนนี้มันขึ้นมา 41,000 ดอลลาร์กว่าๆแล้ว ถ้าจะบอกว่า all time high ล่าสุดที่มันขึ้นเนี่ยถ้าผมมองเนี่ยมันเป็นแค่ปากซอยเท่านั้น ภายใน 1 ปีที่มันขึ้นมาเต็มๆเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียง 1 ปีในการขึ้นมาเกินครึ่งทางนะครับแล้วถ้านับจาก 2 ปีหลังจากนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้พูดถึงสภาวะเศรษฐกิจค่าเงินของโลกนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้อีกสัก 1 ปี ปีหน้าตามนักวิเคราะห์ที่เขาคาดการณ์กันว่าจะขึ้น all time high เดิมบ้างบางคนก็จะขึ้นแสนดอลบ้าง 1.2 120,000 ดอลลาร์บ้างปีหน้าที่มี แม้แต่ลุงฉโลก็ยังพูดถึงว่าปีหน้าจะขึ้นเป็นแสนดอล นะปีพ.ศ. 2567เนี่ย คุณคิดว่าถ้าภายในปีหน้ามันขึ้นอีก1ปีเนี่ยนะครับเหมือนปีนี้มันขึ้นมากกว่าลงมันขึ้น 80% เลยในปีนี้ปี66เนี่ยถ้าปี67มันขึ้นแบบเนี้ย คุณคิดว่ามันเกิน all time high เดิมไหม เนี่ย1ปีเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย จากราคา 500,000 ขึ้นมาตอนนี้จะ 1.5 ล้านแล้วขึ้นมา2เท่า ถ้านับปีหน้ามันขึ้นอีก 2 เท่าแบบเนี้ย แสดงว่ามันเกิน 60,000 ดอลลาร์แน่นอนนะครับนะอันนี้ผมคาดการณ์เล่นๆนะครับนะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะพูดถึงในกรณีคนที่ไม่เข้าใจตลาดไม่ได้ศึกษาไม่ได้ลงทุนอย่างจริงจังคุณจะฟังคนอื่นมาลงทุนตามคนอื่นแล้วก็คุณขาดทุนคุณมาโทษบิตคอยน์โทษตลาดนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้อยากให้เข้าใจใหม่ลองนับหนึ่งแล้วก็ลองไปศึกษาดู นะครับคนที่ออกจากวงการไปแล้ว แล้วก็อยากกลับเข้ามาในขณะที่มันเป็นขาลงคุณไม่ได้สนใจมันเลยบางคนติดดอยก็รอให้มันฟื้นตัวบางคนตอนที่มันติดดอยคุณคัดออก นะครับเท่ากับคุณขาดทุนฟรีส่วนคนที่ติดดอยแล้วรอคอยตอนนี้ก็ บางคนอาจจะหลุดดอยไปแล้วบางคนอาจจะใกล้หลุดแล้ว ผมก็ยินดีด้วยผมยินดีด้วยกับทุกๆคนที่อดทนในตลาดที่มันเป็นขาลงมา2ปี นะครับตอนนั้นผมก็โดนคำพูดนะครับ ว่าเยอะแยะมากมายนะครับนะฮะผมก็ทนฟังมาโดยตลอดนะครับทั้งคนรอบตัวทั้งคนในสื่อออนไลน์นู่นนั่นนะครับแต่วันนี้อยากให้เห็นว่ามันขึ้นมาเกินครึ่งทางแล้วนะฮะ แล้วก็ยินดีกับทุกคนจริงๆที่อดทนรอคอยมาด้วยกันแล้วก็ติดตามสนับสนุนช่องผมมาโดยตลอด นะครับหลังจากนี้นะครับเราจะรอไป all time high เดิมด้วยกันในปีหน้านะครับไม่รู้แหละว่าจะขึ้นจริงหรือไม่จริงแต่ผมมองว่า 70-80% อาจจะขึ้นไป all time high เดิมนะครับในปีหน้า นะครับส่วนคนที่กลับเข้ามาในวงการก็ลองเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่นะครับคุณก็แค่พลาดโอกาสไปในตอนที่มันเป็นขาลงแล้วคุณไม่ได้เก็บตอนที่มันลง นะครับฉะนั้นนะครับคนที่จะลงทุนอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะลงทุนทองคำดอลลาร์หุ้นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่อยากให้ศึกษาจริงจังเนาะตอนที่มันเป็นขาลงก็ต้องทนในสภาวะตลาดนั้นให้ได้ เพราะตัวผมเนี่ยผมอยู่ก่อนที่มันจะเป็น all time high เดิมผมอยู่ในตลาดก่อนที่มันจะขึ้น all time high เดิมก็คือ 69,000 ดอลลาร์แล้วอยู่จนมันลงแล้วจนมันลงแล้วมันขึ้นใหม่แล้ว ผมก็เลยทนได้แล้วผมก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของใครทั้งนั้น นะครับส่วนใครที่อยากจะนับหนึ่งใหม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรือคนเพิ่งเข้าในวงการนะครับคุณก็เริ่มศึกษามันใหม่ซะ คนที่เพิ่งเริ่มเข้าในวงการตอนนี้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากเพราะคุณมาเจอในช่วงที่มันกำลังเป็นขาขึ้นนะ แต่ในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้าหลังจากที่มันขึ้น สูงสุดขึ้นสุดอีกครั้งเนี่ยแล้วมันเป็นขาลงอีกคุณจะได้รู้คุณจะได้รู้และเข้าใจว่า ก่อนหน้านี้มันก็ลงแบบนี้แล้วมันก็ขึ้นแล้วคุณก็เข้ามาในช่วงที่มันเป็นขาขึ้นถ้ามันลงในอนาคตคุณจะได้รู้ว่าตลาดมันมีขึ้นมีลงนะครับนะฮะ คุณต้องอดทนให้ได้นะครับนะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาชีวิตส่วนตัวนะครับคุณเทรดเสียคุณติดดอยอะไรก็แล้วแต่ ศึกษามันอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับใน การศึกษาของตัวเองนะครับแล้วก็ดู อะไรที่มันเป็น ภาพบวกนะครับคิดบวกเยอะๆนะครับอย่าไปมอง แง่ลบสำหรับคนที่พูดถึงแง่ลบมากก็ทำให้เรานะครับประสาทเสียเปล่าๆนะครับฉะนั้นนะครับก็ยินดีกับทุกคนจริงๆนะครับนะแล้วก็อดทนรอคอยกันไปนะครับนะก็นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดประมาณเพียงเท่านี้แหละนะครับนะฮะก็นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับนะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากนิดนึงนะครับ สิ้นปีละนะครับผมไม่ได้ขออะไรมากเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็พยายามที่จะกลับมาพัฒนาช่องของผมแต่ปีนี้อาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะครับขออาจจะต้องเริ่มอีกทีปีหน้า ตอนนี้นะครับนะผมก็มีคอร์สนะครับเล็กๆนะครับเป็นคอร์สเทรดสั้น นะครับซึ่งผมตั้งใจมากๆนะครับที่จะ เอาคอร์สเทรดสั้นนี้นะครับมาสอนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เคยเรียนกับผมแล้วหรือยังไม่เคยเรียน สามารถทำเงินได้ทุกสภาวะตลาดแล้วก็กราฟในแต่ละ time frame เนี่ยคุณเทรดทำกำไรได้หมดเลย ครับผมมีการบันทึกภาพนะครับทำกำไรขาดทุนเนี่ยมากกว่า 300-400 ภาพย้อนหลังที่ผมเก็บผมเทรดทุกไม้ผมเก็บสถิติไว้นะครับผมเทรดได้ต้นทุนหลักร้อยไปหลักพันหลักพันไปหมื่นหรือแม้แต่หลักร้อยไปหมื่นไปแสนนะครับผมเก็บภาพไว้นะครับเพื่อที่จะนำมาสอนทุกคนนะครับคลาสนี้นะครับไม่ได้สอนนานนะครับสอนรวบรัดเลยให้เข้าใจการปฏิบัติเลยนะครับสอน3วันวิเคราะห์พาเล่นอีก2อาทิตย์นะครับดูแลมีกลุ่มส่วนตัวนะครับนะฮะ คอร์สเพียงราคาหลักพันต้นๆเท่านั้นนะครับนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับ และที่สำคัญนะครับผมมีการบันทึกคลิปนะครับเทรดสดไว้นะครับนะฮะมากกว่า10คลิปนะครับนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับวิธีการเทคนิคนะครับหลักคิดในการเข้าเปิดไม้นะครับเปิด position ในการเทรด future ของผมนะครับให้เห็นนะครับการเข้าซื้อเนี่ยการทำกำไรแต่ละไม้เนี่ยนะครับมันผมมีวิธีหลักคิดหลักการยังไงนะฮะ และนอกจากนี้นะครับผมมีการแคปภาพนะครับจุดเข้าซื้อขายออกนะครับมากกว่า 300-400 ภาพนะครับเพื่อจะนำมาสอนทุกคนนะครับก็ลองดูนะครับถ้าใครสนใจคลาสนี้นะครับสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่กลุ่มนะครับมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปล่าสุดที่ผมลงเมื่อวานนะครับให้เพื่อนๆกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับมี2กลุ่มนะครับกลุ่ม เอาไว้สอบถามพูดคุยนะครับวิเคราะห์กราฟนะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับเป็นกลุ่มอยู่ฟรีกลุ่มสมาชิก OKX สำหรับคนสมัครบัญชี OKX ผ่านลิงก์ผมครับเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมี ลิงก์ให้สมัครนะครับ บัญชี OKX นะครับนะฮะคนที่สมัครบัญชี OKX นะครับก็จะได้รับสิทธิได้เข้ากลุ่มนะครับแล้วก็มีวิเคราะห์ให้เล่นนะครับรายวันนะครับมีกิจกรรมการแจกเหรียญแจกรางวัลนะครับมากมายนะครับหรือว่ามีคลาสเรียนฟรีในอนาคตผมเคยสอนฟรีไปแล้วนะครับสำหรับคนใช้งาน OKX นะครับก็จะแจ้งเข้าไปในกลุ่ม นะครับนะถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่กลุ่มได้เลยนะฮะ ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามผมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับนะแล้วก็ นะครับถ้ามีคำถามสงสัยอะไรพิมพ์มาได้ทั้งในช่อง YouTube และก็ใน กลุ่ม LINE นะครับตอนนี้ผมกลับมาทำเพจ Facebook แล้วนะครับนะชื่อเพจลงทุนคริปโตเพื่ออนาคตนะครับสามารถติดตามผมได้ใน Facebook เช่นเดียวกันเพราะว่าผมจะมีการวิเคราะห์นะครับในทุกๆวัน นะครับนะฮะฝากเพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปสวัสดีครับ